เจริญธรรม ท่านสาธุชนทั้งหลาย เสียงธรรมจากวัดป่าสหธรรมิการาม อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ก็กลับมาพบปะกับท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เรามีภาพสวยงาม ของสายน้ำตก ตกลงมาจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ไหลลงมาเรื่อยเอยริน แล้วสู่พื้นล่าง ก็กลายเป็น สายแม่น้ำต่อไป ซึ่งก็จะอุปมา เปรียบเทียบ เกี่ยวกับน้ำใจของคนเรา ธรรมชาติ น้ำมันก็ไหลมาจากที่สูง ลงสู่ที่ต่ำ เป็นอย่างนี้เสมอ จิตของปุถุชน ผู้ที่ยังมีกิเลสอยู่ก็เช่นเดียวกัน ยอมไหลลงสู่อารมณ์ฝ่ายต่ำ มีราคะ โทสะ โมหะเป็นต้น ถ้าหากว่าเรา มาเปรียบกับสายน้ำ กับใจของเรา ก็คล้ายคลึงกัน ไปสู่ที่ต่ำเหมือนกัน แต่สายน้ำทั้งหลาย ถ้าเราไม่ต้องการให้มันไหลไปสู่ที่ต่ำ เราก็ต้องทำทำนบ หรือเขื่อน กั้นสายน้ำ กั้นกระแสน้ำ ไม่ให้มันไหลไปสู่ที่ต่ำได้ อย่างเช่นน้ำแม่ปิง จากเชียงใหม่ก็ลงไปสู่ที่ต่ำ ไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยา แต่ถ้าเรามีเขื่อนคือเขื่อนภูมิพล มากั้นน้ำเอาไว้ ที่จังหวัดตาก น้ำนั้นก็จะ ล้นเอ่อขึ้นมา มีประโยชน์มหาศาล จิตของเราก็เหมือนกัน เมื่อ ไหลไปสู่อารมณ์ฝ่ายต่ำ โดยไร้ประโยชน์ไร้ค่า เหมือนกระแสน้ำแม่ปิง ที่ไหลสู่เจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยาไหลสู่อ่าวไทย จิตใจของเรา เราก็ต้องทำ ทำนบ หรือทำเขื่อนกั้นเอาไว้ ไม่ให้มันไหลออกไป อะไรคือทำนบ ก็ได้แก่สติ สติเป็นทำนบกั้นกระแสบาป ไม่ให้ไหลลงสู่ที่ต่ำ ถ้าหาก เราขาดสติเมื่อไหร่ เราก็จะ เป็นทาสของอารมณ์ต่างๆ เมื่อความโลภเกิดขึ้น ความโกรธเกิดขึ้น ความหลงเกิดขึ้น เราก็ไปสนองอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น ตามที่เราต้องการ แต่ถ้าเรามีสติ กั้นทางไว้ คือ ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ ถ้าเรามีสติควบคุม อยู่ในประตู ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อกิเลสทั้งหลายเกิดขึ้น เราก็มีสติรู้ทันว่านี่คือกิเลส พอเห็นรูปที่สวยงามก็พอใจในรูป ก็เป็นราคะ ถ้าอยากได้รูปนั้น ก็เป็นโลภะ ถ้าเห็นรูปไม่งาม เกลียดเบื่อหน่ายรูปนั้น ก็เป็นโทสะ แต่ถ้าไม่มีสติอยู่ก็จะไปหลง หลงรักหลงเกลียดในรูปนั้น ฉะนั้นสติเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญ คอยควบคุมดูแล ไม่ให้กิเลสทั้งหลาย เกิดขึ้น สู่หัวใจของเรา ถ้าขาดสติเมื่อไหร่ จิตใจของเราก็จะตกต่ำเมื่อนั้น ฉะนั้นสติจึงเป็นทำนบกั้นกระแสบาป ไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว เราท่านทั้งหลาย ทำอย่างไรที่จะให้สติมัน มีพลังมีกำลังเป็นเขื่อนที่แน่นหนา เราก็ต้องฝึกหัดเจริญสติ โดยเฉพาะก็การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน มีสติรู้ ในกาย ในเวทนา ในจิต ในธรรม เมื่อสติรู้อยู่ที่นี่ กิเลสทั้งหลายก็จะไม่เกิดขึ้น กิเลสทั้งหลาย ก็จะไม่ถูก ปรุงแต่งขึ้นมา ความจริงมันมีอยู่แล้วแหละ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ มันมีอยู่แล้ว แต่ถ้าเราขาดสติ เราก็หลง หลงโลภ หลงโกรธ หลงยินดี หลงยินร้าย ฉะนั้น การที่จะกั้นกระแส จิต ไม่ให้ไหลไปสู่ที่ต่ำ ก็ต้องอาศัยสติเท่านั้น สติจึงเป็นธรรมที่มีอุปการะมาก สติตัวนี้ เป็นหัวหน้าธรรมที่เป็นกุศลทั้งปวง ตรงกันข้ามกับโมหะ เป็นหัวหน้าธรรมฝ่ายอกุศลทั้งปวง เมื่อไรเราขาดสติหรือ สติมีกำลังอ่อน โมหะก็จะมีกำลัง แก่กล้า เมื่อ โมหะมีกำลังแก่กล้า สติก็จะมีกำลังอ่อน ฉะนั้นเรา จงพัฒนาจิตของเรา ให้มีสติอยู่เสมอ เมื่อสติมีสมาธิก็มีปัญญาก็จะมี ฉะนั้น วันนี้พูดถึงกระแสน้ำที่ไหลลงมาจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ แล้วก็ไหลไปตามสายน้ำที่ต่ำ ส่วน ผู้มีปัญญา ก็จะกั้นน้ำไม่ให้ไหลไปสู่ที่ต่ำเป็นเขื่อนได้ เช่นเดียวกันกับจิตของเรา ที่ไหลไปสู่อารมณ์ฝ่ายต่ำเสมอ เราก็ต้องทำทำนบคือสติเนี่ยมีกำลังแก่กล้า ควบคุมอยู่ที่ทวารทั้งหก คือทวารตา ทวารหู ทวารจมูก ทวารลิ้น ทวารทางกาย ทวารทางใจ เมื่อสติอยู่ในทวารทั้งหมดแล้ว กิเลสทั้งหลายก็เข้ามาไม่ได้ เพราะสติ กั้นไว้บังไว้ และจิตเราก็จะสูงขึ้นสูงขึ้น จนกระทั่งพัฒนาเป็น มหาสติมหาปัญญา สามารถที่จะกำจัดกิเลสทั้งหลายได้โดยสิ้นเชิงที่เรียกว่า บรรลุมรรคผลนิพพานนั่นเอง ขอความเจริญในธรรม จงบังเกิดแก่ท่านสาธุชน โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ เจริญพร